ศรัทธาสาธุปฏิทิตาแปลว่า ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธาตั้งมั่นแล้วย่อมแคล้วโทษ ยังประโยชน์สมมาตรปรารถนา ให้สำเร็จเสร็จสิ้นดังจินดา เพราะศรัทธาเป็นธงทรงพลัง เหมือนนายทัพนำทัพสับประยุทธ์ ข้าศึกสุดแตกพ่ายสมใจหวัง ศรัทธามั่นขันแข็งแรงระวัง ดุจกำลังทัพตีจนมีชัย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ สมัยพุทธกาล มีเรื่องของเด็กคนหนึ่งชื่อเด็กชายสิงคาลมนพ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตที่ชานกรุงราชคฤห์ ก็ไปเจอเด็กคนเนี้ยนุ่งผ้าเปียกห่มผ้าเปียก กำลังนั่งยงโยยงยกประนมมือไหว้ไปทางทิศตะวันออก พระพุทธองค์ก็ทรงชะลอพระบาทก็หยุดยืน ถามว่าเธอไหว้อะไร ไหว้ใคร เด็กชายสิงคารก็บอกไหว้ทิศพระเจ้าค่ะ ก็ตรัสถามว่าไหว้ทำไม คือบิดามารดาของข้าพระองค์ก่อนท่านจะตายก็สั่งไว้ว่า กิจวัตรทีแรกตื่นจากนอนมาแล้วจะต้องไหว้พระอาทิตย์ทุกวัน ท่านสอนไว้อย่างนี้ครับ ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านสั่งไว้ทำไมก็เพียงปฏิบัติเพียงรักษาโอวาทของบิดามารดาไว้เท่านั้นแหละครับ พระพุทธองค์ได้ฟังก็สาธุการว่าดีแล้ว เด็กที่ตั้งตัวอยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่ โดยเฉพาะมารดาบิดา แม้ว่าจะรู้ความหมายไม่กระจ่างนักก็ตาม ก็ยังปฏิบัติตามก็ได้ชื่อว่าตั้งตนอยู่ในฐานะที่ถูกต้อง ก็เพราะความรู้สึกของพ่อแม่น้ำใจพ่อแม่เนี่ยเป็นน้ำใจที่บริสุทธิ์สุจริตต่อลูก ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะสั่งสอนลูกของตัวเพื่อจะให้ลูกเสียคน พระองค์ก็สาธุการแล้วก็ ทรงขยายความต่อไปว่าการจะไหว้ทิศให้ได้สมบูรณ์นี่ เราจะต้องรู้ความหมายของทิศทางที่เราหันไปไหว้ อย่างทิศตะวันออกเนี่ย เวลาไหว้แล้วก็ระลึกถึงพ่อแม่เอาพ่อแม่ไว้ทิศตะวันออกเพราะว่าพ่อแม่เป็นดวงตะวันของลูก ปกติคนจะตื่นนอนขึ้นมาก็นิยมหันหน้าไปทางทิศที่มีแสงสว่าง ก็คือทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นคนตื่นนอนจึงเห็นดวงตะวันเป็นสิ่งแรกฉันใด คนเกิดมาในโลกนี้ก็ต้องเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เป็นดวงหน้าแรกในโลก เพราะฉะนั้นสมควรที่จะเอาพ่อแม่ไว้ทิศเบื้องหน้า นอกจากนี้คุณงามความดีของพ่อแม่เนี่ยยังรำพันเท่าไหร่ก็ไม่จบ ทีนี้ทิศที่สองคือทิศทางด้านขวามือ เป็นทิศของครูบาอาจารย์ทำไมถึงเอาครูบาอาจารย์มาไว้ทางขวา ก็เพราะว่าทางขวาเนี่ยเป็นด้านที่ คนเราถนัดคนเรามีสองมือมือซ้ายมือขวา ส่วนมากจะถนัดมือขวานะ ทำไมถึงเอาอาจารย์มาไว้ข้างขวาก็เพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ให้ความถนัดให้ความถนัดก็ได้แก่ให้วิชาการให้ความจัดเจน ให้ความรอบรู้สำหรับที่จะประกอบอาชีพ สำหรับที่จะดำรงตนให้เข้ากับโลกได้เข้ากับสังคมได้ ก็เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์ท่านให้มาทางนั้น เพราะฉะนั้นการหันไปไหว้ในทิศเบื้องขวาก็จึงไหว้ความหมายของผู้ให้วิชาการให้ความรู้ความประพฤติอันนี้ไหว้ด้านขวาไหว้ครูบาอาจารย์ ต่อไปหันไปไหว้ข้างซ้าย ข้างซ้ายนี่ไปเจอมิตรสหายทำไมเอามิตรสหายไปไว้ทางซ้าย เพราะว่าทางซ้ายเป็นมือสำหรับช่วยมือขวา เป็นผู้ช่วย มิตรสหายนั้นเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือประคับประคองเรา คนเราเกิดมาถ้าไม่มีมิตรสหายแล้วมันก็หมดกำลังเหมือนกัน เพราะว่ายังมีภาระอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่มันเกินกำลังที่เราจะทำคนเดียวได้ เกินกำลังของมือขวาก็จะได้อาศัยมือซ้ายมาช่วยประคับประคองฉันได้ คนเราเกิดมามีภารกิจมากทำคนเดียวไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จจริงๆจะได้ออกปากบอกญาติสนิทมิตรสหายมาช่วยเหลือ อย่างที่โบราณเขาว่าถ้าเหลือกำลังลากให้ออกปากบอกแขกช่วยแบกหามไม่ผิดหรอก ทีนี้หันไปไหว้ข้างหลังนะ ข้างหลังนี่คืออะไรบุตรภริยาทำไมเอาบุตรภริยาไว้ข้างหลัง ก็เพราะเขามาทีหลัง นอกจากจะมาทีหลังแล้วก็ยังเป็นคนคอยดันหลังให้อีกด้วยเป็นคนสนับสนุนให้เรามุ่งก้าวไปข้างหน้า เพราะว่าคนเราเนี่ยนึกถึงลูกนึกถึงเมีย หรือว่าเป็นผู้หญิงก็นึกถึงสามีนึกถึงคู่ครองนะมันมีความคิด ส่งไปถึงวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีโน้นว่าจะมีอะไรจะได้อะไรจะเกิดอะไรจะขาดอะไร นี่ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะ ทิศทางเบื้องหลังนั่นก็คือ ลูกกับเมีย หันไปมองข้างบนทิศเบื้องบน ไปเจอสมณะชีพราหมณ์นักบวช ทำไมถึงเอานักบวชไปไว้เบื้องบนก็เพราะว่าท่านมีหน้าที่จูงความคิดของคน ให้สูงให้ประณีตให้ตั้งตนอยู่ในหลักเกณฑ์ของศีลธรรมของศาสนา ให้ผู้คนมีใจสะอาดชีวิตสะอาดอยู่เสมอ ไม่มีนักบวชที่ไหนหรอกที่จะไปดึงคนลงนรก แม้จะมีบ้างก็เป็นเรื่องที่นอกคอกอันนี้ถือเป็นประมาณไม่ได้นะ ส่วนใหญ่เราถือว่า นักบวชนี่เป็นคนที่ช่วยเราพยุงจิตใจพยุง ชีวิตเราให้สะอาดประณีตขึ้นเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเอาไว้เบื้องบน ทีนี้ก้มมองต่ำลงมาทิศเบื้องล่าง ก็เจอบ่าวไพร่บ่าวไพร่ก็หมายถึงเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนฐานะเรา การที่เรามีฐานะดีเด่นอยู่ได้เป็นเศรษฐีอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผู้น้อยคอยหนุนอยู่ ถ้านึกอย่างเนี้ยเราก็จะนับถือผู้น้อย จะไม่มีการดูถูกผู้น้อย ทีนี้จากทิศ6ที่พระพุทธองค์ทรงตีความหมายแต่ละด้านต่างๆกัน ในความมุ่งหมายของธรรมะ ก็คือพระสูตรเนี่ย ก็ได้แก่ว่าให้หันเข้าไปดูความดีของคนในด้านต่างๆรอบตัว ให้ไปมองความดีของคนอื่นให้เห็นความดีเด่นชัด แม้กระทั่งข้าทาสบริวารซึ่งปกติแล้วเป็นคนต่ำกว่าเรา แต่ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นค่าของข้าทาสหญิงชาย แล้วก็สามารถที่จะไหว้คนใช้ของตัวเองได้ด้วย ไหว้ทาสรับใช้ของตัวเองได้ ด้วยอำนาจที่มองเห็นค่าของเขา สรุปแล้วความหมายของพระสูตรนี้ก็คือให้มองเห็นความดีของกันและกัน จึงเกิดจิตใจอ่อนโยนขึ้นมา หากว่าเราช่วยกันกระเทาะอบรมบ่ม ให้เป็นนิสัยของคนในชาติได้แล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลายนึกดูกันแล้วกันว่าคนเราจะหันไปรอบตัวนี่จะเจอแต่ของดีทั้งนั้นพอที่จะไหว้ได้กันทั้งนั้น หากว่าคนทุกคนมีความนับถือซึ่งกันและกัน พอจะยกมือไหว้ให้กันได้การขัดแย้งกันการทะเลาะวิวาทกันมันก็ไม่เกิด อันนี้ก็เป็นธรรมะเก่าแก่พระท่านสอนท่านพูดบอกไว้นานแล้ว คำพระนี่ เอาไปสอนไปบอกลูกบอกหลานบ้างก็ดีนะถ้าลูกหลานไม่ได้ฟังเองก็เอาไปเล่าให้เขาฟังแต่จะเล่าอะไรให้ลูกหลานฟังก็ต้อง ดูกาลเทศะด้วยนะดูเวลาที่เหมาะสม มีเรื่องเล่าว่าคุณยายคนหนึ่งแกไปฟังพระเทศน์นะที่วัด วันนั้นหลวงพ่อก็เทศเรื่องความกตัญญูกตเวที ว่ามันเป็นสิริมงคลทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง จะทำอะไรก็มีผู้ชูชุบอุปถัมภ์ เป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ พระก็เทศว่าความกตัญญูนี่มันสำคัญนะมันทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ยายคนนี้แกฟังแล้วแกก็ใจลอยไปนึกถึงลูกสาวของแกที่บ้าน ลูกสาวแก กำลังรุ่นอายุ 16-17 นะ ก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะ ลูกสาวเราก็มีวัยพอจะออกเรือนได้ก็คือแต่งงานนะ ลูกสาวใครๆเขาอายุแค่นี้เขาก็มีคนมาขอกัน แต่ว่ายังไม่มีใครเลยที่จะมาเสนอตัวเป็นลูกเขยเรา ก็เพราะลูกสาวเรานิสัยมันไม่ดีมันคงไม่มีความกตัญญูอย่างที่พระสอนนะมันถึงไม่มีคนมาขอ ถ้ามันมีความกตัญญูอย่างพระสอนมันก็เป็นเสน่ห์มันคงจะมีแฟนแล้ว แกก็นึกวางแผนไปตั้งแต่ที่หลวงพ่อกำลังนั่งเทศอยู่เนี่ยกลับบ้านว่าจะไปสอน พอไปถึงบ้านก็พอดีอีหนูกำลังกลับจากเกี่ยวหญ้าควายเหงื่อท่วมตัวมาเชียวเหงื่อนี่แตกพลักพลักยังเหนื่อยหักหัก แม่ก็อยากจะเทศให้ลูกฟังเป็นกำลังไปถึงก็เรียกอีหนูมานี่ดิอีหนูกินน้ำยังไม่ทันเสร็จนะแม่ก็บอกแกนี่มันไม่มีความกตัญญูกตเวที ไม่รู้จักบูชาผู้หลักผู้ใหญ่ปฏิบัติต่อพ่อปฏิบัติต่อแม่ลบหลู่สิ่งที่มีคุณจะทำมาหากินก็ไม่เจริญชีวิตมันก็ไม่เจริญก้าวหน้า อีหนูมันไม่มีกระจิตกระใจนะมันเหนื่อยอะเลี้ยงควายมาทั้งวันอะเกี่ยวหญ้าด้วยรำคาญมันก็เลยลุกหนีเข้าครัวจะไปหาข้าวกิน ยกข้าวมานั่งจะเปิบข้าวใส่ปากยายแม่ตามไปเกาะขอบสำรับไปนั่งเทศที่ข้างสำรับเนี่ย อีหนูก็เลยกลืนไม่ลง รำคาญก็เลยลุกหนี แม่ก็บอกอีนี่ประชดแม่และอีลูกเนรคุณขวาดุนฟืนดุนเบรอใช่ อีหนูมันก็วิ่งออกจากบ้านวิ่งหนีแม่เลาะไปตามชายคลอง เหลียวหลังทีไรก็แม่ก็กวดมาติดติดถือไม้ฟืนติดมือมาด้วย ลูกเห็นไม้เห็นแม่ก็วิ่งไม่เหลียวหลังเลยทีเนี้ยนะแม่ก็ตามไม่หยุด หนักเข้าไม่รู้จะวิ่งไปไหนวิ่งขึ้นสะพานหัวด้วนไอ้สะพานหัวด้วนคือสะพานที่เขาทำยังไม่เสร็จอะ คือจะทำต่อก็ไม่ทำจะรื้อทิ้งแล้วก็ไม่ทำก็ทิ้งหัวด้วนอยู่อย่างนั้นนะไอ้สะพานหัวด้วนมันอยู่ตรงข้ามกับวัดที่แม่มาฟังเทศน์แต่แหละ สะพานหัวด้วนเนี่ยเขาสร้างยื่นไปที่กลางคลอง อีหนูก็วิ่งขึ้นไปนะไปถึงสะพานหัวด้วน มันก็นึกว่าแม่คงจะยั้งอยู่บนฝั่งไม่ตามมาที่ไหนได้หันมาดูยายแม่ตามขึ้นสะพานมาแล้วอีหนูหมดที่พึ่งโดดโครมลงน้ำเลยพอโผล่ลงน้ำยายแม่ก็มายืนเท้าเอวด่าเปล่าเปล่า พระก็เลยตื่นหลวงพ่อชะโงกหน้าต่างออกมาถามว่าเอาโยมเป็นยังไงกันแม่คุณ ไล่ตบตีไล่ด่าไล่ตะโกนกันไม่อายชาวบ้านเขาเหรอ อีหนูเงยหน้าขึ้นจากน้ำเห็นหลวงพ่อก็นึกว่าเนี่ยองค์เนี่ยคงจะเทศเมื่อกลางวันนี่แหละ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นพ่อแม่เนี่ยมาฟังเทศเมื่อกลางวันนี่กลับไปบ้านเขาด่าฉันใหญ่แล้วเขาตีฉันมาเนี่ยนะ ว่าแต่หลวงพ่อแล้วเมื่อกลางวันนะเทศชิบหายอะไรถึงได้เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ เรียกว่าถ่ายทอดไม่รู้จังหวะ จะสั่งจะสอนลูกเต้าต้องดูจังหวะดูอารมณ์นะ ลูกหลานที่บ้านนะก่อนจะสั่งสอนต้องดูจังหวะดูอารมณ์เขากำลังเล่นไพ่กันอยู่กินเหล้ากันอยู่อย่าไปสอนเสียเวลา ต้องดูเขาอารมณ์ดีหรือเปล่าสอนดีไม่ดีเดี๋ยวจะเดือดร้อนเหมือนกับหลวงพ่อเนี่ย ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของพระพุทธรูปเสี่ยงทาย พระเสี่ยงทายนี่มีมานานหลายพันปีแล้ว แล้วก็สืบทอดเรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็น มีวัดต่างๆหลายแห่งนำเอาพระพุทธรูปเสี่ยงทายมาตั้งไว้ให้ ชาวบ้านได้มีโอกาสเสี่ยงบุญวาสนา แล้วก็อธิษฐาน แต่ว่าจะสมหวังได้มรรคผลตามที่อธิษฐานหรือเปล่าไม่รู้ พระคุณเจ้าวัดบางเสาธงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเปิดเผยว่าที่วัดมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์หนึ่งน้ำหนักประมาณสัก3 กิโลกรัม หน้าตัก9 นิ้วสูง9 นิ้วมีอายุเก่าแก่มาก สร้างในสมัย อยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนกลางนี่แหละ ถูกฝังอยู่บริเวณที่สร้างพระอุโบสถปัจจุบันนี้ ท่านเล่าว่าเจ้าอาวาสรูปแรกที่มาสร้างวัดแห่งนี้ได้พบหลวงพ่อเสี่ยงทายองค์นี้ ถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปเมตรเศษ ซึ่งในอดีตเป็นป่าแล้วก็ทุ่งนา ท่านก็ไม่รู้เจตนาของคนที่นำเอาหลวงพ่อมาฝังไว้ใต้ดินที่นี่ หรือว่าจะนำมาฝังไว้เมื่อคราวที่กรุงแตกเพื่อไม่ให้ทหารพม่ายึดเอาไปก็ไม่รู้ หลวงพ่อท่านดำริกับญาติโยมว่าจะสร้างอุโบสถเพื่อเป็น ศาสนสถานประกอบพิธีทางสงฆ์ ก็ได้เดินสำรวจบริเวณที่จะสร้างพระอุโบสถ กระทั่งเลือกได้ทำเลที่เหมาะสม แต่ไม่แน่ใจว่าตรงที่จะสร้างอดีตเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อน ท่านก็นั่งทางในสำรวจตรวจดูก็ได้พบว่า เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน มีเสาที่โบกด้วยอิฐมอญหลายต้น มีความชำรุดหักพัง โผล่ขึ้นมาจากดินมีอยู่ 4-5 ต้น แล้วก็มีฐานปูนปรากฏอยู่ที่พื้นแล้วก็ยังมี พระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง9 นิ้วสูง9 นิ้วองค์สีดำนอนตะแคงอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไปพอควร ภาพที่ท่านเห็นเวลานั้นปรากฏเพียงชั่วครู่ก็ค่อยๆอันตรธานหายไป ท่านก็เรียกมัคคนายกแล้วก็กรรมการวัดมาปรึกษาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง ต่างก็ลงความเห็นว่าให้ลองขุดหาองค์พระพุทธรูปนั้น ก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันขุด แต่ต้องผิดหวังไม่พบแม้แต่เงาของพระพุทธรูปองค์นั้นเลยก็ต้องพักเรื่องนี้เอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นเวลาพลบค่ำขณะที่หลวงพ่อกำลังเดินสำรวจรอบๆที่เคยเป็นวัดร้างมาก่อน ท่านได้เห็นรัศมีสีเหลืองส่องประกายขึ้นมาจากหลุมท่านก็เลยเดินขึ้นไปดู เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นโผล่ขึ้นมาจากดิน ตั้งแต่ช่วงเศียรไปจนถึงเอว ท่านก็ยกมือพนมไหว้พร้อมกับท่องอาคมจนครบคาบแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบพระพุทธรูปองค์นั้น ทันทีที่มือแตะองค์พระก็เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่บนท้องฟ้า จนท่านรู้สึกผิดปกติ แสบแก้วหูท่านต้องรีบวางพระพุทธรูปองค์นั้น ยกฝ่ามือขึ้นป้องหูทั้งสองข้างพร้อมเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่าง ไม่มีก้อนเมฆสักก้อน เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็เกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับพระพุทธรูปองค์นี้ บางทีที่จะเป็นพระพุทธรูปคู่วัดแห่งนี้ไปตลอดก็ได้ หลวงพ่อก็ก้มกราบพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบองค์หลวงพ่อขึ้นจากดิน ทันทีที่พระพุทธรูปถูกยกขึ้นพ้นดิน ก็มีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาห่างจากหลวงพ่อไม่มาก แต่ว่าท่านไม่ได้รับอันตราย ช่วงที่ฟ้าผ่าลงมานั้นมีเปลวควันสีขาวอมฟ้าตลบอบอวนไปหมด แล้วก็หูทั้งสองข้างของท่านอื้อก็นึกว่าตัวเองโดนฟ้าผ่าตายแน่ๆครั้นเวลาผ่านไปเปลวควันที่เกิดจากอำนาจฟ้าผ่าค่อยๆจางไป ปรากฏว่าบริเวณที่ฟ้าผ่าลงในเป็นหลุมลึกเกือบศอก ท่านลุกขึ้นไปดูหลุมนั้นก็เห็นมีพระเครื่องเก่าแก่จำนวนหนึ่งกองอยู่ในหลุม ท่านก็คิดจะหยิบเอาพระเครื่องที่เห็นไปเก็บไว้บนกุฏิ ก็เอื้อมมืออีกข้างไปหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าภาพที่ท่านเห็นตะกี้เนี้ยกลายเป็นดินเหนียว ท่านตกใจก็รีบวางก้อนดินนั้นลงในหลุมมาอย่างเดิม ขยี้ตาหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าตาไม่ฝาด ภาพของพระเครื่องในหลุมยังปรากฏให้เห็นอยู่ แต่ทำไมเวลาหยิบขึ้นมาดูกลายเป็นดินเหนียว มันเป็นภาพลวงตาแน่ๆ ท่านก็ลุกขึ้นเดินผละจากหลุมนั้นกลับกุฏิ แล้วท่านก็ได้นำเอาพระพุทธรูปองค์นั้นมาให้ชาวบ้านยกเสี่ยงทายเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจปาฏิหาริย์ ว่าจะสามารถบันดาลให้ชาวบ้าน ที่มายกเสี่ยงทายเนี่ย สมหวังหรือว่าผิดหวัง แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวบ้านในละแวกนั้นเรื่องลือข้ามไกลไปถึงต่างจังหวัด มีชาวบ้านขับรถไปที่วัดบางเสาธงเพื่อจะเสี่ยงทายกันเนืองแน่น แล้วชาวบ้านเขาก็บริจาคปัจจัยให้กับทางวัด เพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ตามปณิธานของหลวงพ่อ หลวงพ่อรูปปัจจุบันนี้ท่านยังบอกว่าเห็นหลวงพ่อองค์เล็กๆมีน้ำหนักแค่เพียง3 กิโลกรัม อย่าคิดว่าเป็นเรื่องขี้ผงสามารถยกขึ้นได้ มีญาติโยมจำนวนไม่น้อยที่คิดอย่างนี้แล้วก็ยกหลวงพ่อเสี่ยงทายแต่ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น แม้จะพยายามหลายครั้งก็ตามต่างก็พากันผิดหวังกันไป นั่นไม่ใช่เพราะปรามาสหรือว่าไม่มีบุญวาสนานั่นเอง ผู้ที่จะยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นนั้นจะต้องเป็นคนมีบุญวาสนา และคำอธิษฐานที่ตั้งจิตบอกกล่าวต่อเบื้องพระพักตร์ของหลวงพ่อ จะต้องไม่เป็นเท็จแล้วก็ไม่เกินความเป็นจริง เพราะว่ามีบางเรื่องที่หลวงพ่อ เสี่ยงทายท่านก็ช่วยไม่ได้ถึงท่านจะมีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติก็ตาม แต่อะไรที่อธิษฐานขอเกินกำลังอำนาจบุญวาสนาของคนนั้น ท่านก็ไม่ช่วยแล้วก็จะบันดาลให้ยกองค์ท่านไม่ขึ้น แต่ก็มีบางรายที่สามารถยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นได้เบาหวิวเหมือนสำลี แต่คำอธิษฐานที่บอกกล่าวไว้ไม่สมหวังก็จะไปโทษหลวงพ่อเสี่ยงทายไม่ได้ เพราะเป็นเพราะท่านขาดบุญวาสนาต้องขยันทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เพิ่มให้มันมากขึ้น แล้วก็คำอธิษฐานที่บอกหลวงพ่อเสี่ยงทายเอาไว้นั้นจะสมหวังดังปรารถนาในภายหน้า สำหรับหลวงพ่อองค์นี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายครั้ง เหมือนเมื่อครั้งที่เกิดไฟไหม้กุฏิวัดที่หลวงพ่ออยู่ขณะที่ท่านกำลังนอนหลับอยู่ในห้องบนกุฏิหลังนี้ มีเสียงมากระซิบที่หูเบาๆเหมือนจะปลุกให้ท่านตื่น เพราะกำลังมีภัยจากไฟไหม้คืบคลานเข้ามา ท่านก็ตกใจรีบตื่นขึ้นมองไปรอบๆตัวไม่เห็นมีใครสักคน จมูกได้กลิ่นเหม็นไหม้เห็นแสงไฟที่กำลังลุกไหม้กุฏิ ท่านก็รีบเปิดประตูออกมา เห็นไฟกำลังไหม้ก็รีบไปคว้าถังน้ำไปตักน้ำในตุ่มมาสาดใส่ไฟ พร้อมกับตะโกนเรียกพระเณรให้ลุกมาช่วยกันดับไฟจนสามารถดับได้ทัน ก่อนที่จะโหมไหม้กุฏิวอดวายไปทั้งหลัง เสียงที่มากระซิบบอกนั้นเป็นใครกันแน่ท่านก็พยายามค้นหาความจริง แต่ก็ล้มเหลวจนมาพบว่าหลวงพ่อเสียงไทยที่ท่านตั้งเอาไว้บนศาลาวัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ญาติโยมได้มายกเนี่ยอันตรธานหายไปจากแท่น จึงได้เดินค้นหาจนทั่วศาลาก็ไม่พบ เดินขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านอยู่ก็พบหลวงพ่อเสียงทายตั้งอยู่บนหัวนอน ท่านถึงกับอุทานขึ้นว่าโอ้มาอยู่ที่นี่เองนะครับหลวงพ่อ น่าแปลกกับหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะครับ ท่านทบทวนหลายตลบ จนมาฉุกคิดว่าเสียงกระซิบ ให้ลุกขึ้นมาดับไฟเนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อเสียงทายแน่ ท่านก็ก้มลงกราบที่องค์หลวงพ่อที่ได้ช่วยชีวิตไม่ให้เกิดความสูญเสีย จากไฟไหม้คราวนี้จากนั้นก็อุ้มหลวงพ่อกลับไปไว้ที่เดิม หลวงพ่อบอกว่าวัดบางเสาธงนี้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องมีเรือไว้สำหรับพายข้ามไปบิณฑบาตฝั่งโน้นทุกเช้าตรู่ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีคนมาขโมยเรือวัดเลยสักลำ จะมีแต่เรือของญาติโยมชาวบ้านที่ผูกไว้ใต้ถุนบ้านหรือว่าที่ท่าเนี่ยถูกคนขโมยเอาเรือไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่า สำหรับเรือวัดนี่ไม่เคย แต่ก็มีเรื่องจนได้ เมื่อมีคนจะมาขโมยเรือของวัดไป คืนนั้นดึกมากแล้วท่านนอนหลับสนิทบนกุฏิวัด ส่วนพระลูกวัดและสามเณรก็เข้านอนกันหมดทุกรูป พระหลายรูปก็นอนกรนเสียงดังสนั่นกุฏิแข่งกันเลย ขณะที่ท่านนอนหลับอยู่ก็มีเสียงเบาๆว่ามีคนจะมา ขโมยเรือที่ท่าน้ำให้รีบไปด่วน ถึงเสียงพูดนั้นจะแผ่วเบาแต่ทำให้ท่านได้ยินสะดุ้งตกใจตื่น ถือไฟฉายเปิดประตูช้าๆย่องเดินลงกุฏิไปยังท่าน้ำท่านยังไปไม่ถึงท่าน้ำเลยฝูงสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้จำนวนมากก็พากันวิ่งกรูนำหน้าตรงไปยังท่าน้ำ เหมือนกับพวกมันจะรู้ว่า จะไปไหนพร้อมกับส่งเสียงเห่าขู่กระโชกดังลั่นเลย หูท่านได้ยินแต่เสียงคล้ายคนกระโดดน้ำดังตูมก็ส่องไฟฉายไปที่ท่าน้ำ ฝูงสุนัขก็ยืนอเห่ากระโชกกันที่ท่าเรือ แต่ไม่เห็นตัวขโมยสงสัยจะโดดน้ำหนีไปแล้ว ท่านเดินไปที่ท่าเรือก็เห็นเชือกที่ถูกผูกเรือถูกมีดตัดขาด หัวขโมยเตรียมที่จะนำเอาเรือออกจากท่าน้ำแล้วเพียงแต่ท่านและฝูงสุนัขแห่กันมาเสียก่อน มันก็เลย โจรลงน้ำว่ายลอยนวลหลบหนีไป เสร็จแล้วท่านก็เดินกลับ โดยมีฝูงสุนัขจำนวนมากเดินนำหน้าคอยเป็นสมุนคุ้มกัน ท่านก็เปลี่ยนจากเชือกมาเป็นล่ามโซ่ใส่กุญแจล็อกเรือเพื่อป้องกันคนมาลักเรืออีก แล้วก็คิดว่าคงจะเคยมีคนแอบมาลักเรือวัดตอนกลางคืนไปเหมือนกันแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเรือล่ามด้วยโซ่ใส่กุญแจไว้ก็ทำให้หัวขโมยไม่สามารถเอาเรือไปได้ ทุกครั้งที่จะมีเหตุร้ายขึ้นในวัดหรือว่าแม้แต่ตัวหลวงพ่อเอง ก็มักจะมีลางสังหรณ์เตือนล่วงหน้า และมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อรับกิจนิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของโยมคนหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไกลหลายสิบกิโลต้องนั่งรถไป ท่านได้ยินเสียงกระซิบบอกไม่ให้เดินทางไปเพราะจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง เมื่อมีคนขับรถมารับท่านที่วัดท่านก็บอกให้คนขับรถกลับไปก่อนส่วนท่านจะตามหลังไป พอคล้อยหลังไปก็ปรากฏว่ารถคันที่มารับท่านถูกรถบรรทุก10 ล้อพุ่งเข้าชน กลายเป็นเศษเหล็กไฟไหม้รถทั้งสองคันคนขับรถทั้งสองคันถูกไฟครอกตายย่างสดคารถเลย หลวงพ่อรอดตายคราวนั้นก็เพราะเสียงกระซิบบอกนั่นเอง หลวงพ่อบอกว่าพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์นี้อยู่คู่กับวัดบางเสาธงมานานมาก ยามใดที่มีภัยหลวงพ่อก็จะช่วยเหลือปกป้องมาบอกท่านทุกครั้ง จนทำให้ตัวท่านและก็วัดรอดพ้นจากภัยนับว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติจริงๆผู้ใดอยากจะเสี่ยงทายเพื่ออธิษฐานสิ่งที่ตัวปรารถนาว่าจะสมหวังหรือไม่ พิสูจน์ได้ครับที่วัดบางเสาธงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านแต่ก็ไม่ควรจะไปลบหลู่นะครับ